มาจ้า มื้อนี้ยายนันมาเฮ็ดน้ำใบเตย เฮ็ดจั่งใดให้มีสีสวยและกลิ่นหอมจ้า มาเบิ่งวิธีทำกันจ้า นันจะแบ่งเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งก็ต้มเด้อจ้า หม้อตั้งไฟต้มเลยเด้อจ้า อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งปั่นจ้ะ ปั่น สูตรยายนันก็คือเก่าละ สูตรกะ บ่แม่นกะแดะเด้อจ้า กะสูตรส่วนผสมจ้า <laughs> เสร็จแล้วก็กรองเอาแต่น้ำเด้อจ้า เอากากออก เห็นบ่จ้า สีสันงามงามจ้า สวยงาม มาเบิ่งหม้อต้มจ้า ต้มแล้วก็ตักออก น้ำที่เฮาปั่นไว้ก็เอามาเทลงหม้อนี่ล่ะจ้า น้ำร้อนๆ เด้อจ้า เทลงหม้อน้ำร้อนๆ เลย ยายนันบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้า น้ำใบเตยเพื่อสุขภาพ เอาแช่กินเย็นๆ เด้อจ้า สดชื่น แซ่บอีหลีจ้า ฮ้อนๆ กินน้ำใบเตยเย็นๆ ชื่นใจอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า